อ่ะสวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูแผนการลงทุนประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคมเนาะในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกกันเลย ในส่วนของ เอส ห้าสิบ นะครับ เอส ห้าสิบ Set Index ของบ้านเรานะครับ Set Future นะครับ ก็ล่าสุดครับ ผมบอกแล้วว่าย่อซื้อเนาะผมบอกแล้วว่าย่อซื้อแล้วให้เป้าราคาไว้บริเวณ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง take ตามเป้าเลยในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาทดสอบบริเวณ demand zone คือเมื่อวานมันเป็น supply zone แหละ แต่ผมการันตีฟันธงไปแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานว่ามันผ่านแน่นอน เนื่องจากว่าพอราคาเคลื่อนตัวผ่านโซนใดๆกฎของ demand supply zone เลยครับ โซนนั้นๆ จะเปลี่ยนสถานะเป็นสถานะตรงข้าม ก็จะเปลี่ยนจาก supply zone กลับมาเป็น demand zone นั่นเองนะครับ ซึ่งหลักการของการเปลี่ยนเป็น demand zone ตรงนี้นะครับ เขาลงมาทดสอบแล้วครับ แล้วยืนเหนือบริเวณ demand zone ตรงนี้ได้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีในการที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรต่อนั่นเอง เข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรต่อนั่นเอง คาดการณ์ครับในช่วงบ่ายราคาน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้ ราคาน่าจะปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับ ก็รอ follow ติดตามกัน แล้วก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของตลาดหุ้นบ้านเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของราคาทองคำกันครับ ข่าววันนี้ ราคาทองคำไฮไลท์มีอะไรบ้างนะครับ ในช่วงดึกคืนนี้ครับ มีการประชุมของเฟดนะ มีบอสติกกับคาริดานะครับคาริดาแล้วก็มี Job Open ครับ การเปิดการจ้างงานนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของราคาน้ำมันกันครับ หลังจากที่เมื่อวานผมบอกไว้แล้วเนาะว่าราคาน้ำมันจะปรับตัวย่อตอนนี้ปรับตัวลงมาทำลักษณะของการย่อ high แล้ว เพราะฉะนั้นในภาพสั้นระยะสั้นเนี่ยราคาน้ำมันสามอาจจะปรับตัวลงมาทดสอบบริเวณของ demand zone ข้างล่างนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะ คือถ้าราคาน้ำมันปรับตัวลดลงก็จะช่วยหนุนในการกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลดลงด้วยนั่นเอง ทีนี้ในส่วนของราคาดอลลาร์ครับ ราคาดอลลาร์ล่าสุดมีลักษณะในการย่อย่อเพื่อขึ้นต่อเนาะก็คือเขาทำ base ในเมื่อวานนะครับทำ base ก็คือราคาออกข้างในเมื่อวาน แล้วก็มีการทำลักษณะของการยกตัวของราคาคือย่อย่อขึ้น ย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ ล่าสุดเนี่ยราคาใกล้จะดีดตัวแล้วในส่วนของดอลลาร์ ซึ่งถ้าราคาดอลลาร์กลับขึ้นไปทดสอบบริเวณ supply zone ข้างบนครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงนั่นเอง ทีนี้มาดูในส่วนของไฮไลท์ของวันนี้ครับ ราคาทองคำเนาะ ปรับขึ้นมาทดสอบในกรอบ หนึ่งเจ็ดหกสาม หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ที่ผม plan ไว้ในแผนรายสัปดาห์เนาะ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นจุดเหมาะสมที่จะเข้าเก็งกำไรในหน้าขายนั่นเองนะครับ กลยุทธ์ของทองคำในภาพรวมครับ เรายังคงเน้นกลยุทธ์ในเรื่องของการดีดเด้งขาอยู่นั่นเองสำหรับใครก็ตามที่อยากจะทำกำไรในการซื้อขายทองคำเนาะ โดยเราจะวาง stop loss ไว้ที่บริเวณ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด นะครับ ในการเล่น โดยที่ ทองคำเนี่ยเต็มที่ที่เขาสามารถทดสอบได้ก็คือแนว supply zone ข้างบนบริเวณ หนึ่งเจ็ดหกห้า ถึง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด บริเวณนี้ ถ้าเขากระโดดราคาหรือมีการขึ้นของราคาไม่ถึงเนี่ยเราก็สามารถเข้าเก็งกำไรในแท่งกลับตัวได้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าแท่งกลับตัวดูยังไง price action เป็นแบบไหน สามารถติดตามได้ในเพจนะครับ ในหัวข้อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ห้า นาทีกับการลงทุนในเรื่องของการหาจุดซื้อขายอย่างเหมาะสมนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับในส่วนของแผนราคาทองคำ ก็ยังคงเล่นอยู่ในกรอบในวันนี้ก็คือบริเวณ หนึ่งเจ็ดหกสาม หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ โดยเน้นกลยุทธ์ในการดีดเด้งขายก็คือเล่นหน้าขายเป็นหลักนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามแผนในวันพรุ่งนี้กันอีกทีนึงว่าราคาทองคำจะเคลื่อนไหวไปทางไหนเนาะ เนื่องจากว่าวันจันทร์กับวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อวานกับวันนี้เนี่ย มันยังไม่มีในเรื่องของแรงกระตุ้นหรือทิศทางข่าวที่ชัดเจนทำให้ตลาดเนี่ยโดยจิตวิทยาแล้วก็ยังออกข้างนะครับ เพื่อรอทิศทางที่ชัดเจนของข่าวสารนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของข้อมูลการลงทุน ก็สำหรับใครที่สนใจหรืออยากจะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนสามารถสอบถามเข้าไปในเพจได้นะครับ เดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินช่วยรอตอบคำถามอยู่นั่นเองนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง